ครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับ งาน ปรับซ่อมพื้นสนามบาสเกตบอลนะครับชนิดผิวนิ่ม นะครับ ช่างทีมช่างกำลัง ทำการเลอท้อนพื้นเขานะครับ นะครับ นะครับสภาพสนาม จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ วัสดุเสื่อมสภาพ นี่แนวรอยจอยนะครับ นี่จอย จอยปูน ความชื้นขึ้นทางรอยจอยนี้ด้วยครับ สภาพ เบื้องต้นเขาจะบวม เนี่ยจะบวมไหมนี่นี่สถานการณ์บวม ครับบวม จากความชื้นจากน้ำอยู่ใต้ผิวพื้นนะครับ เรากำลัง ซ่อมทั้งหมด แปดจุดนะครับแปดจุดแปดตำแหน่ง ครับ มีเคสนี้ทำการรักษาเป็นโซนนะครับผมเฉพาะโซน นะครับ ตามงบประมาณที่ตั้งไว้ ครับ ปัญหาสนามนี้ที่ผมมาดูแล้วก็ทำการเลือ ได้วิเคราะห์หลักๆนะครับจุดหลักๆเกิดจากสาเหตุนะครับ จากพื้นคอนกรีตนะครับพื้นคอนกรีตด้านล่าง เบื้องต้นพื้นคอนกรีตด้านล่างเทไว้เป็นแอ่งเป็นหลุมครับน้ำขังตรงกลาง นะครับ แล้วก็ผิวคอนกรีตอ่ะค่อนข้างจะไม่แข็งแรงเท่าที่ควร นะผิวคอนกรีตข้างล่างนะครับไม่แข็งแรง จะยุ่ยครับสภาพเขาจะยุ่ย ผิวหน้าคอนกรีตจะยุ่ยแบบนี้ครับเนี่ยเขาจะยุ่ย ครับนี่ครับเป็นฟุ้น นะครับผิวสัมผัสเขาเป็นฟุ้น ยุ่ย แล้วก็เป็นรูปเป็นแอ่งครับนี่สภาพสภาพใต้พื้นเป็นลุ่มเลยครับเป็นบ่อเลยนะครับคอนกรีตนี่คอนกรีต เป็นบ่อเลยครับ แต่ก็เลเวลไม่ได้ระนาบไม่ได้เป็นแอ่งอยู่ นะครับ สอง นี่ครับสภาพรุด จากการติดตั้ง ครั้งแรกถ้าผมมองครับไม่ได้ทำการคัดนา คอนกรีตผิวบนนะครับเทว่ามันไม่แข็งตัวดีเท่าที่ควรนะครับ หลักการทำผืนสนามนะครับทาง เทคนิคทางช่างโดยทั่วไปจะต้องคัดผิว คอนกรีตนะครับ ให้เจอชั้นแข็ง นะครับนี่ครับ นี่ครับ แต่ต้องคัดที่คอนกรีตเจอชั้นแข็งก่อนนะครับ ถ้าเจอสภาพคอนกรีตที่เสื่อมสภาพมีปัญหาเราจะต้องทำการคัดผิวคอนกรีตนะครับ ให้เจอชั้นแข็งที่สุดนะครับรั่ว พอเจอชั้นแข็งเสร็จก็ทำการลงน้ำยาปรับสภาพตามความเหมาะสมตามสภาพหน้างานนั้นๆนะครับแต่สนามประเภทผิวนิ่มประเภทนี้นะครับที่มีชั้นกลางที่แบบนิ่ม ยังไงต้องลงนะครับแนะนำคือยังไงต้องลงสารป้องกันความชื้นนะครับหนึ่งชั้นนะครับสารนี้สำคัญพอสนามตัวนี้มันมันมันแผ่ความชื้น เพราะนั้นตราบใดถ้ายังมีความชื้นใต้พื้นคอนกรีตนะครับ คอนกรีตไม่ได้อายุ ความชื้นมันขึ้นมาตามรอยต่อรอยจ้อยต่างๆนะครับมันก็เป็นโอกาสที่ทำให้สนามอ่ะ พองตัวและดีตัวขึ้นมาได้ นะครับเพราะนั้นสารป้องกันความชื้นนะครับ ฝากฝากฝากพวกทีมงานพี่พีช่างทางร้ายนะครับกลุ่มสถาปนิก วิศวกรเปิ่นช่างสายเทคนิคนะครับ โฟกัสเรื่องของสภาพคอนกรีตนะครับในการเท จอย เล็กเสริม นะครับ ขา slope นะครับขา slope ขา slope สำคัญนะครับ แล้วก็ใช้สเปคนะครับต้องใช้สารป้องกันความชื้น ไม่ว่าชนิดท่าหรือชนิดปาดนะครับสารป้องกันความชื้นนี้เป็นสิ่งสำคัญ นะครับเพื่อไม่ให้ความชื้นด้านล่างอ่ะมาสู่ผิววัสดุ นี่ครับ สภาพ ไม่เป็นเรือของความเป็นหยางของกันสภาพอิลาสติกของเขาเรือเลยครับ เป็นฟุ้นเลยครับผมเป็นฟุ้นเลย ครับสภาพจะเป็นฟุ้น เป็นแป้งเป็นฟุ้นเป็น ไม่มีการยึดเกาะไม่มีสภาพของเก่าลงเรือนะครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้ นะครับ เพราะนั่นแหละ แนะนำให้ใช้สารป้องกันความชื้นนะครับ สนามประเภทนี้ต้องมีเลย นะครับสารป้องกันความชื้น เพื่อยืดอายุให้สนามอ่ะ มีอายุที่ยาวนานขึ้นนะครับ การเทคอนกรีต ขา slope น้ำขาเดินน้ำนะครับตามมาตรฐานการกีฬาเราก็ต้องมีขา slope เพื่อไม่ให้น้ำขังนะครับ ส่วนใหญ่ผู้รับเหมาที่ได้งาน กับทีมช่างที่ติดตั้ง จะมาคนละครั้งกัน นะครับ เมื่อคนละครั้งกันผู้รับเหมาที่ได้ทำการติดตั้งด้วยได้รับงานไว้ ก็ทำการเทคอนกรีตไว้ โดยไม่เหมาะสม ไม่ได้มีขา slope ไม่ได้วางแผนการเดินน้ำไว้นะครับให้ดีเท่าที่ควร พอเจอช่างพื้นเทผู้รับเหมาไปว่าจ้าง หรือว่ามาทำการติดตั้งซับต่อจากช่างผู้รับเหมา ก็จำเป็นที่จะต้องมาลงวัสดุ ตามสภาพผิวคอนกรีตเดิมที่มีไว้นะครับนั่นคือปัญหาหลักเลยแต่ผมเจอ ไม่ใช่สนามเดียวครับผมวิ่งตั้งแต่ชุมพร จนถึงนราธิวาสจะเจอเหตุการณ์นี้เกือบทุกสนามครับตอนนี้เด็กทำไหวเด็กไม่ได้เล่นครับบางเท สร้างไว้ช่วงโควิด โควิดมาปีสองปี ไม่เหลือเลยครับร่องรอยสนาม ผุพองหล่นหมดทั้งๆไม่มีการใช้งาน นะครับ หล่นหมดเลย นะครับ นี่ก็เราได้ มีวิธีนะครับตามขั้นตอน ทางเทคนิคเชียนของบริษัทผู้ขายวัสดุนะครับ มาทำการติดตั้งกันไหมนะครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปต่อไปคือหลัง หลังจากทำการติดตั้งแล้วเสร็จเดี๋ยวจะส่งผลงานไปดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆสายช่างสายเทคนิคนะครับ สายวิศวกรสายสถาปนิกต่างๆนะครับกลุ่มโลคากลุ่มหลัก สุขภาพนะครับนักบาสนักกีฬาทั่วไปนะครับ ว่าสนาม ถ้าจะให้ดีนะครับมันต้องเริ่มจากคอนกรีตข้างล่างนะครับผม เริ่มจากคอนกรีตข้างล่างที่ดี นะครับแล้วก็การเตรียมงานที่ดีนะครับคอนกรีตดีก็ต้องทำการคัดนะครับ คอนกรีตดีเตรียมงานดีนะครับมีใช้ไปกว่าครึ่ง วัสดุข้างบนมันก็จะเด่นนะครับผมมันก็จะเด่น ครับฝากติดตามผลงานของชัดเพชรกรุ๊ปนะครับ ชัดเพชรสนามกีฬาภาคใต้ด้วยนะครับผมถ้ามีอะไร ข้อสงสัยเรื่องเทคนิคเรื่องปัญหาที่พบเจอในสายงานก็สามารถทักแชทหรือว่าโทรหาผมได้นะครับใช้ตรงได้เลยนะครับผม ในนามชัดเพชรนะครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปในหลังจากทำงานติดทำการติดตั้งแล้วเสร็จนะครับผมครับสวัสดีครับ